ไปเอากระเป๋าก่อนไปเอาชุดมานี่กระเป๋าอยู่ตรงนี้มาเปลี่ยนชุดก่อน อ๋อได้มาแล้วได้มาแล้วดูดูดู เอามาให้พี่วิวดูสิ ให้พี่วิวดูสิให้พี่วิวดูสิ
นี่ไง
นี่นายเนี่ย
ไม่ใช่นะ
ใส่ชุดไหนใส่ชุด
ใส่เล่นพ่อ
ใส่ชุดไหนชุดไหน
ใส่เจน
อ๋อ
ของเพชร
ของเพชร
เพชรแดง
เออ เอ๊ะไหนไหนไหนของหนูอยู่ไหนล่ะลูก
นี่ของพลอย
นี่ของพลอยแล้วนี่ของเพชรอยู่ไหน
นี่ของเพชร
นี่ของเพชร
นี่ของพลอย
อันนี้ของยายเหรอ
ไม่ไม่ใช่นี่จะแต่นะไม่ใช่แต่หน้าตัวโมนี่ก็ไปใหญ่ชุด
เหรอ โอ้ของของยายต้องเป็นผ้าถุงใช่ไหม
เพชรเพชรฉันบอกว่า
อ่าอ่าอ่า
เก็บเก็บกัน
อ่าเก็บเก็บกันเก็บกัน
โอเคน้องสาว
โอเค
แล้ว
ไหนลูก
อ่านี่ที่ใส่ใส่ใส่
โอเคโอเคอ่ะหนูจะใส่ชุดไหน
ใส่ชุดเหรอ
เอาผ้าคุณหนู
นี่นะพี่คุณเหรอ
ของน้องคนละผืน
ปุ๊บ เล
อ่า
ย
แล้วก็เอา
พี่ได้ใช้เลือกกันเลย
เอาเอาเอาผ้าถุงยายมาผืนหนึ่ง
ได้ไหม
ผ้าถุงยายอยู่ในเนี้ยเอามาให้ยายใส่
โอ๊ย ไอ้ที่ขวาไปทำไมเนี่ย
แล้วก็เอา
เนี่ยหนูแย่
เอาของหนูอ่ะเกงขาสั้นก็ผ้าคุณหนูเพราะมันถ้าเปียกมันเข้าบ้านไม่ได้มันต้องให้นั้นก่อน
หนูแย่
แล้วมันจะโดนน้ำลูกมันจะโดนน้ำก่อนมาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนอ่ะหนูสัญญา ว่าหนูจะเล่นน้ำหนูจะไม่ดื้อ
ไม่ชื่อ
หนูจะน่ารัก
หนูน่ารักไงเป็นน้ำต้องเรียกด้วย
หนู ฮะ อุ้ยนางเงือกด้วย
เรียกด้วย
เออเออนางเงือกด้วย
เอาชุดตก
เออชุดตกเหรอลูก
โอ้ย
หนูสัญญา
แล้วดูแลดูแล
หนูจะเป็นเด็กดี หนูจะไม่
หนูไม่
ไม่อะไร
ไม่
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ
หนูจะน่ารัก
น่ารัก
กับพ่อบอย
อร่อย
กับแม่แอน
ทำให้เอง
รักแม่เท่าไหน
ข้าวค่ะ
อ่ารักพ่อเท่าไหน
ข้าวค่ะ
โอ้โห เก่งมากอ่ะหนูรัก
นี่ของเพชรของเพชรอยู่นี่
อันนี้ของเพชรนี่ของเพชรอยู่นี่
ของเพชรอ่าของเพชร
อ่ะของเพชรอ่ะของเพชรของเพชรอ่ะของเพชร
ของเพชรอยู่ไปออกไปของเพชร
อ่ะของเพชรอ่ะหยิบเอา เอาเพชรเอาไม่เอาเพชรเอาสีนั้นหนูหนูรักแม่เท่าไหน
ชอบหวาน
รักพ่อเท่าไหน
ชอบหวาน
รักย่าแตนเท่าไหน
ชอบหวาน
โอ้
มาทำอะไรอยู่อะไรวะ
ย อะไรวะ
ปิ้งโอ้ยโดน
โอเค ได้เวลาแล้วนะคะ
โอเค
โอเคอ่ะสวัสดีสวยๆก่อนอ่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม
ค่ะ นะคะ แล้วก็กำไม
่ คลิปหน้าค่ะ
กินนะคะ
อย่าลืม
กำยืน
กดติดตาม
กำกำ
กดไลค์
กดได้
กดแชร์
กดแชร์
ช่องน้องพลอย
น้องตา
น้องเพชร
น้องเพ
ใจเกินแสน
เอออะไรเนี่ย
<laughs> เออไม่มีหรอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะน้องเพชรสวัสดีค่ะก่อนลูกน้องเพชร ต้องฝึกกันอุ้ย
เออ
ใครพูดใครบอกไม่เอาค่ะขอโทษเลยพูดเมื่อกี้นี่ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ
ยังกล่าวด้วยตาเลย
งั้นยายไม่ให้เล่นน้ำนะถ้าพูดไม่พออ่ะค่ะ เอาใหม่นะคะขอโทษหรือยัง เออขอโทษหนูจะไม่พูดอีก อ่า อย่าลืม
อะไรจ๊ะ